สวัสดีครับ ผมโก้นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ Heart Level Ruler นะครับ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะอุปกรณ์นี้นะครับสามารถช่วยหาตำแหน่งของ mid chest ได้ และตำแหน่งของ transducer นี่ให้ตรงกับ mid chest ได้นะครับ ให้ตรงแบบไหนก็คือให้ตรงแบบว่าให้อยู่ในระระนาบเดียวกันนะครับ แล้วก็ให้ง่ายกับผู้ปฏิบัติงานโดยใช้อุปกรณ์เพียงอุปกรณ์เดียวนะครับ ซึ่งในอดีตในการหาตำแหน่งของ mid chest ดังกล่าวนะครับ เราจะต้องใช้อุปกรณ์ก็มีหนึ่งไม้วัดระดับที่มีลูกน้ำนะครับสองไม้บรรทัดสามปากกานะครับสี่เจ้าหน้าที่นะครับ อย่างน้อยสองคนนะครับผม แต่ถ้าใช้ Heart Level Ruler ของเราเนี่ยนะครับ ใช้เจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ Heart Level Ruler นี่อุปกรณ์เดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถหาตำแหน่งดังกล่าวได้แล้ว แล้วก็ใช้เวลาน้อยซึ่งเทียบกับวิธีเดิมนะครับผม และอุปกรณ์ Heart Level Ruler เนี่ยเราสามารถนี่ปรับระดับเตียงของผู้ป่วยนี่ขึ้นลงได้เลยนะครับ โดยเราสามารถนี่ปรับตำแหน่งของ transducer เนี่ยให้ตรงกับ Heart Level Ruler ก็สามารถวัดค่า CVP ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาเลื่อนตำแหน่งของ Heart Level Ruler นะครับ เลื่อนเฉพาะตำแหน่งของ transducer อย่างเดียวนะครับ ให้ตรงกับอุปกรณ์ Heart Level Ruler นะครับผม ขอบคุณครับ